อ่ะน้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมสลาตันโตโยต้าระยองครับ
ครับผมมีชกพิกัด
139ครับ
139เพราะว่า
ปล่อยๆเลยครับ
ไปปล่อยมาทั้งคู่รู้ตัว
ครับผม
เมื่อวาน
เมื่อกี้ครับเมื่อคืน
เมื่อคืนเมื่อกี้เลย วันนี้ต้องเจอกับ
<laughs> เจอกับ ชายชิดครับ
ชาญคิดอพิมลศรี
ครับผม
ก็มาแทนเหมือนกันทั้งคู่
ครับ
โอ้แต่ของเขานี่หนวดเขา firm มาเลย
<laughs>
เอาวันนี้139เป็นไงบ้าง
ก็สบายๆครับ
มาเกินเท่าไหร่
มาเกิน3 ปอนด์ครับ
3 ปอนด์หลายคนเป็นห่วงเหลือเกินทำเป็นไง
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ชุดเดียวผ่านเลยนะ139พอดี
ครับ ครับ
นะครับน้ำหนักนี้ เอาเป็นง่ายคือไม่ได้คุมเลยอ่ะ
ไม่ได้คุมเลยครับปล่อยๆเลยพี่
คือเมื่อคืนก็กินข้าวเสร็จก็
ครับ
รอมาชั่งเลย
ครับซ้อมเสร็จก็ลูกพี่รับโทรศัพท์ก็บอกว่าต่อยขึ้นพรุ่งนี้ จะเตรียมตัวเลยครับ
เต็มตัวเลยแล้วเรามีรายการล่วงหน้าหรือยัง
ครับ มีตอนแรกให้ต่อยวันที่10ครับก็ซ้อมตลอดอยู่แล้วครับ
วันที่ 10ตอนแรกต่อยวันที่อะไร
ต่อยวันที่10
วันที่10 คืออังคารหน้า
ครับก็ ใช่ครับผม
เจอใคร
เพราะว่าให้เจอกับ อะไรนะครับ
ยอสุยา
ยอดสุริยาครับ
ยอสุยาต่อโยธา
ต่อโยธาครับ
วันนั้นคือรายการที่ต่อยร้อยเท่าไหร่
ต่อย129ครับ129 131ครับ
129ยังทำไหวอยู่ใช่ไหม
ไหวครับ
แต่
สุดๆแล้วจริงๆครับ129
129นี่คือสุดละอ๋อเราต้องต่อน้ำหนักให้เขาด้วยแต่วันนี้ก็เลยอ่ะได้ชกก่อน
ครับ ครับผม <laughs> สบายหน่อยครับ
ดีเลยนะแล้ว
<laughs> ลดเยอะครับ
เจอกับฝีมืออย่างชาญคิดวันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆก่อนครับดูต้นๆดูก่อนครับ
ก็เน้น
ครับเน้นๆก่อนครับยกแรก
ลูกหนักเอา ไอเราไม่ต้องคุมน้ำหนักมันดีไหม
ๆมันถามว่าดีไหมมันสบายเราแต่เวลาต่อยมันไม่สบายดีครับ
มันหนักนะ
ครับผมอาวุธ
เวลาอาวุธมันคือปล่อยต่อปล่อยมามัน
ครับผม ใช่ครับ
หนักด้วยกันทั้งคู่แต่คิดว่าเราหนักกว่าไหม
มันก็น้ำหนักเท่าอะครับ
เดี๋ยวต้องลองดูนะแต่วันนี้1
ครับ
2 3นี่บูแน่ๆ
ครับ
คือเราก็ซ้อมใกล้จะชกแล้วด้วยคือร่างกายนี่ก็มั่นใจเลยชกมากี่ไฟต์แล้วหลังโควิด
แล้วก็ซ้อมใช่ครับผมเริ่มหนักแล้วด้วยครับ ครับ 3-4ไฟต์ได้แล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ มีแพ้มีเสมอครับ ครับ
ชนะยังไม่ชนะเลยเอาแล้ววันนี้ถึงคราวเลิกงามยามดี
ยังไม่ชนะเลยครับ ครับ <laughs> ต้องชนะบ้าง
เราซ้อมอยู่โตโยต้าระยองเนาะ
ครับผม
โอเคหายห่วงเอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวบ้านบึงและชลบุรีครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ถึงจะมาแทนผมเต็มที่แน่นอนครับวันนี้
โอเคครับครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ